Standing.
สองตัว
One enemy remaining.
มีตัว
มิดกลาง
ความภูมิใจอยู่ไหนเอ่ย
โอ้โหมันการเดียนมันกดตึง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 เลย
สวยมาก
มากไว้
เก่งมาก
One enemy remaining.
มันก็ สวยเก่งมากไหม
พี่
เมื่อกี้ skin ใหม่ พี่ไม่หิว
มันมาด้านหลังนะเนี่ยบัตทำมิด แน่ๆอะ
เหมือนจะมาแล้วนะเสียงอะ สวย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 
มาดิจังหวะ
อีกตัวหนึ่งพี่
มาอีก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 เลน่าเอ้ยไม่ใช่เลน่า
ตาย หนักอยู่สองทางเลย
เอามันส่งสโมกอะดูไม่ได้แล้ว
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
นี่เหรอ เดินไป
เนี่ย
เออใช่
เลยเลยสวย
สวย อุ้ย skin นี้
โอ๊ย
เก็บเลย
โอ๊ย
อืม
But I can patch a bullet hole or two. Spike down B. One enemy remaining.
เลยเลยเออเฮียเขาไม่ทำเฮียอะไรเลย ตุ้งเป่งเปิดเลย นี่มันมาอีมันมาตรงนั้นนะมึง
One enemy remaining. Spike down.
พี่ไบร์ทอะเสมอพี่
เกือบตาย
ไม่
<laughs>
80 80
สวย ทำไมเขาไม่อัพอ๋อไม่อัพอ๋อยังไม่อัพโอเค
เข้าบีเข้าบี
Spike planted.
เฮ้ย720 720แล้ว
ตีเหี้ย skin ลิง
อยู่ข้างๆอ่ะ น่าจะอยู่ข้างๆไอ้เหี้ยเนี่ย
ไปเมแล้ว
One enemy remaining.
อื ม
โอ้ย
Last player standing.
ไบร์ทอดเอ็ดเลย
ผมครับ
Your fault.
One enemy remaining.
อุ้ย อะไรอ่ะ
เอเตอร์ฮันเตอร์อะไรอ่ะเอาแวนด้าอะไรมาเนี่ย
ทำไม
ตอบก็ได้เอามา เอามา ไอดีมันจะแย่งแน่เลยเนี่ยเอามา กูว่าแล้ว วันตาหน้าเราต้องออมตังค์ ไอ้เหี้ยแล้วโอดินสองคน
ไวเลยทำไวเลยเดี๋ยวโดด
พี่เราเดินไปเลยนะพี่เดินไปยิงเลยอะ เอา
ไปก่อน ไปเลยเอาเลยเอออย่างนั้นแหละ มุดปุดปุด
ครับ
เย่
ไปไปไป
เฮ้ยโอ้ย
เออโอดินสี่
อะไรอ่ะ
โอดินสี่คน พี่เล่นโอดินดิพี่ เราก็โอดินห้าไปเลย
อ่า
เอาอีสักนี่ไม่เล่น เอาเขาไม่มีตังค์ไอ้เหี้ย
ไปก็ คิด ไปเลยไหม เอาเลยไหมพี่ เอาเลยพี่ ไปเลยไปเลย เฮ้ยพี่โซว่าห้าพี่โซว่าเอามาด้วย อ้าว
กูกดรัวเลยกูกดไม่ไป
<laughs>
Last player standing.
ชิบหาย
โคตรโยนไอ้เหี้ยเอ้า
เอา ปุ้น
อ่า โอ้ย
No charges left. Spike drop. What's this?
มาดิมาดิ ไอ้เหี้ยดูเจนไปได้
กู ให้มันได้แบบนี้สิ อีกกระสุนก่อน100 แม็กไม่พอ
เอามันไปเลย
ไบร์ทนั่นมันอะไรนะ
Down B.
ไม่เป็นไรโอ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
จัดไปเหี้ย
พี่ไปเลยหันขวาแล้วยิงเลยพี่เอมี่เขาเดินเข้าไปทำเพื่อความ
เหรอ
เจตจำนงอันแข็งแกร่งเดินเข้าไป เดินเข้าไปเลยมันอยู่ซ้ายเห็นไหม นั่นแหละนั่งนั่งเออนั่งยิงนั่งยิง
วันมิด
ซ้ายขวาขวา
อุ้ย มันเอา
วุนวุนวุน
ใช่ และไอ้ดีมก็จะแย่งอีก
Last player standing.
มาได้ตื่นจากกระวัง ไหนพี่แก้มือแก้มือ ไหน
นี่ตึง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 
ตึงตึงตึง มันมีแถบ โอ้ยพี่โดน
ไม่ใช่พี่พี่ไม่ได้นี่มันอย่ามาโทษฉัน
110 เฟส
โอ้ยพี่โดนผมโอ้ย รับ
อย่า ไปไปไปเราหลบเราหลบแอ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 บ
นั่งตรงนี้นั่งตรงนี้สองฝั่งสองฝั่งพี่
เออดักดักดัก
ไม่พี่นั่งย่อตรงนี้พี่นั่งย่อฝั่งนู้นหันไปฝั่งนู้น
ใคร มันมามันมามันมา เตรียมตัวเตรียมตัว ไปดูฝั่งนู้นพี่ดูฝั่งนี้
ฉันดูฝั่งนี้อยู่ไม่เป็นไร Don't worry
Last player
อะไร
ก็แปดก็แปดสวยมาก
กูสับเป็น double เลย
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
อะไรอ่ะ
โอ้ย โอ้ย
30 seconds.
โอ้ย โอ้ย
มาสิมึงสู้เหรอ
มาดิ เก่งแจ๋วเหรอ
สรุปมาตายช็อก
เออ เฮ้ยมันมาจริง
โอ้ย
10 seconds left.
อ่า
ไม่เห็น
โอ้ย
ไม่ได้ยิงอ่ะ
Cutting their vision. One enemy remaining.
จิมมี่
สไปมาสไปมาวาง
เย้
วางไหม โอ้กู ไป กูปิง
เฮ้ยมันอยู่นั่นอ่ะ
เขียนไปเนี่ย
ลงมาไปดู
One enemy remaining.
ไปไหนละ
ไว้ล่าสุดอยู่ซีทีนั่นแหละ
อังโอว่าเราคบกันแบบไหน
ไหว
โลโลโล
ปกติเขาไม่ให้แฟนตอนนี้เหรอ
ขอคิวหน่อยได้ไหมพี่ ไม่มีตัวนะ
ไหนอ่ะ
โทษทีครับโยนไปหน่อยครับโยนไปหน่อย
ส่งหมาไปดีไหมไม่ส่งแล้วกัน โอ้เฮียละ
Spike down mid.
ใบพี่อยู่หลังใบอ่ะมันต้องวางไหนอ่ะวางเอไหม
ระวังดิ
วาง A สิเดินมาขนาดนี้แล้วแต่ระวัง A เผื่อมีตัว วางเลยวางเลยวางเลย อยู่กับไป
นี่น้องใบเก็บหมด
ผมครับ
เออ
พี่ซื้อหน่อยได้ไหมซื้อหน่อยซื้อหน่อย
Thank you.
นั่นแหละ มาสิ
โอด โทษที มันผิดพลาดนิดหน่อย
แล้วมาเข้าแฟน
ไม่ไป
เข้าเอ
มันเข้าแล้ว พี่เดินมาเลยเดินเดินไม่ต้องอ้อมมันอยู่บีพี่วิ่งมาเลย
อ๋อเหรอ อ๋อแล้วเมื่อกี้บอกมาเข้าเอคืออะไร
เอาเหรอพูดผิด
เราบอกว่าเราประมาณเข้าเอ
อ๋อ
หรือว่า
โอ้ยแฟดแฟดเหี้ยหันกลับ
ตรงนี้ตรงนี้
ไปมึง
พี่ยิงมันยิงมันเออนั่นแหละ
ตายตาย
อยู่ตรงนี้
โอ๊ย มันเล่นเอาดิกแล้วหัว เย้
Defenders win.
มาแล้วผมมาแล้ว